สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอ้อยมาอยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ครับ
วันนี้เราพามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะคะ
ครับผม
เป็นแปลงนี้จะเป็นแปลงเล็กนะคะ เนื้อที่ 5 ไร่เป็นโฉนดนส4จนะคะ
ครับ
ตัวบ้านก็คืออย่างที่น้องเล็กส่องกล้องไปเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นบ้านปูนนะคะพร้อมโรงรถแล้วก็ที่อยู่อาศัยแล้วก็มีสระ
ครับ ครับ
น้ำอยู่ในแปลงที่ดินเลยนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราพาไปดูแนวขอบเขตของแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยพี่อ้อยเนี่ย อันนี้ทางมาจากไหน
ทางนี้ มาจากเส้นลานสักนะคะ
ครับ
มาจากถนนเส้น 3438 หนองฉางลานสักเข้ามานะคะ
ครับ
จะอยู่ประมาณเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ 1 กิโล
ครับผม
ก็คือเข้ามาก็จะเป็นถนนลาดยาง
ครับ
จากลาดยางมาอีกประมาณ 300 กว่าเมตร ก็คือมันจะเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนคันคลอง
อ่ะ
เนาะเป็น
แต่ใหญ่หน่อยเนาะ
ใช่รถกระบะเข้าได้
มันเป็นลาดยางแล้วก็ข้ามคันคลองมา อันนี้มันจะเป็นคลองเขาเรียกอะไรไหมไอ้พี่อ้อย
คลองไส้ไก่ปะเรียกคลองอะไรนะชลประทานใช่เพราะมันจะมีถนนคลองแล้วก็ถนนเนี่ยตรงหน้าบ้านเราปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบเราจะมาเส้นนู้นก็ได้
คลองชลประทาน อ่า อ่า
แล้วเราก็เลี้ยวมาทางนี้ก็ได้
ใช่ คืออย่างนี้ เดี๋ยว คลองมันจะอยู่กลางเนาะพี่อ้อยเนาะ
จ้ะ
แล้วจะมีถนนสองฝั่งก็คือฝั่งที่เรายืนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
จ้ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ฝั่งโน้นจะมีสายไฟนะครับ ฝั่งเราไม่มี แต่ปัจจุบัน
ก็คือ
ทางบ้านของที่เจ้าของที่ดินเขาได้โยง
มีไฟ
มาใช้ข้างบนแล้วนะครับ
ใช่
เนี่ยโยงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ปกติแล้ว
ใช่
มีไฟพร้อมนะครับ
ใช่ค่ะ
ประปาพร้อม
ใช่มีไฟฟ้ามีประปา
ใช่ไหม
มีทุกอย่างครบนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าส่องสว่างมีทางนะคะบ้านนู้นฝั่งทางนู้นน่ะอาจจะมีผู้คนเยอะกว่า
โอเค ครับ ครับ
ชุมชนเยอะกว่า
สองฝั่งลำคลองเนี่ยครับ
มีชุมชน
มีชุมชนมีคนเดินสัญจรไปมานะครับไม่
ปกตินะคะ
ปกติ
อ่ะ
อันนี้เริ่มจากตรงนี้พี่อ้อยเนี่ย
ทางเข้า
ทางเข้าก็คือเขตเริ่มจากตรงนี้เลยเนาะ
จริงๆแล้วอ่ะก็คือบ้านเราอ่ะเขาเรียกว่าติดทั้งในรูปโฉนดติดทั้งถนน
ครับ
ติดทั้งลำเหมืองก็คือลำเหมืองอันนี้เขาเรียกว่าถนนลำเหมืองแต่เขาให้ระบุเป็นลำเหมืองไป
อ่า ไหนพี่อ้อย
เนี่ยอ่ะ
อ่า
นี่
อันนี้ทางเนาะ
ถนน ทาง
อันนี้
อันนี้ลำเหมือง
นี่ละเหมือง
แต่ในโฉนด เขาให้เป็น ลำเหมืองให้เหมือนให้เราเป็นติดลำเหมืองไปแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเล็กไอระยะ
ครับ ครับ รัศมี
รัศมีกว้างมากนะคะที่เราไม่ได้หายนะเพราะว่าเราวัดที่แล้วโฉนดเรามีครบตามเนื้อที่จริง
ครับ อันนี้จะเป็นที่นาใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่จ้ะ
ที่นามีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
3 ไร่
3 ไร่ อยู่ส่วนเกาะเป็นสระเป็นบ้านเนี่ย2 ไร่ประมาณใ
ใช่ ใช่ สระน้ำ2 งาน
ห้เข้าใจประมาณนี้
สระน้ำมี2งานนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวบ้านเลยอ่ะที่วัดดูมี34ตารางวา
ประมาณ2 งาน
ใช่ตัวโรงรถเองเนี่ยจะอยู่ที่26ตารางวาแต่พื้นที่ใช้สอยที่เป็นพื้นที่สูงมีปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยรวม2ไร่
ก็คือ ด้าน หน้าจะเป็นส่วนของบ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วไปด้านหลังตรงนั้นมันจะมีสระ
จ้ะ
ด้านหลังบ้านตรงนี้มันจะสำหรับไว้ที่สูงไว้ปลูกสวน
ใช่ทำสวนหลังบ้านได้
ทำสวนหลังบ้านได้นะครับ ดูภาพมุมสูงจะเห็นอยู่
เราจะพาไปดูแนวด้านหลังไหมหรือเราจะไปข้างหลัง
ไปทางนี้เลยเนี่ย
บ้านป้าโอเคค่ะบ้านป้าเนาะ
ครับ
ในตัวบ้านก็จะมีประตูเป็นโครงแบบนี้นะคะ
ประตูทางเข้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือด้านอันนี้อ่ะเดี๋ยวบอกรัศมีฝั่งนี้คือ ทิศตะวันตกนะคะ
ครับ
ทิศตะวันตกจะมีความยาวอยู่ที่90เมตรแต่ก็คือเนี่ย
แถบนี้นะ
จะในโฉนดอ่ะเขาจะระบุว่าตรงนี้มีทางสาธารณะอีกทีหนึ่งนะคะแต่เรา ไม่ได้ทำเหมือนเราไม่ได้ใช้งานเพราะเราใช้แค่ตรงนี้ด้านหน้าอย่างเดียว
ไม่ได้ใช้งาน ครับ
แต่เวลาถ้าเขาจะวัดเขาอาจจะมีกัน แต่ของเรามีหมุดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่มีเข้ามาแล้วใช่ค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือตัวลงรถอ่ะน้องเล็กดูตัวน้องลงรถเลยก็ได้
นี่
อ่ะมีที่จอดรถได้2คันแล้วก็จะมีเหมือนตรงนั้นก็คือที่คุณป้านั่งอยู่ก็คือเหมือนจะเป็นครัวเล็กๆของคุณป้าเขาเนาะ
ครับ ครัวด้านนอก
ใช่ครัวด้านนอกแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวบ้านบินห้องกระจกนะคะแล้วก็ด้านในบ้านเราจะไม่เข้าไปเนาะแต่ก็มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ
ครับ ครับแล้วก็มีนี่พี่อ้อย
พื้นที่ใช้สอยคือด้านข้างอีก
ด้านข้างเขาต่อเติมมา
ใช่ด้านนี้ก็คือจะเทปูนหมดเลยเนาะ
เนี่ยที่เราเดินเนี่ยเทปูนหมดเลยนะครับ
สามารถจอดรถได้แล้วก็มีต้นมะม่วง
มีมะม่วงมีมะปรางนะครับ
ขนุน
มีขนุนมะพร้าว
มะไฟ เอ้ยอะไรนะไอ้ลูกเหลี่ยมๆอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
มะเฟืองมะเฟือง
มะเฟือง
อันนี้สระน้ำนะ
จ้ะ
ป้าแกบอกว่าลึกมากเลยนะครับ
ประมาณ
เขาอาจจะ ที่ขุดมาเนี่ยมาถมที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ ถมที่บ้านแล้วก็ปลูกบ้านเนี่ย มันก็เลยลึกหน่อย แต่ก็พอใช้เลยนะพี่อ้อยนะ
ใช่ทำเกษตรพอเพราะว่าด้านหลังอย่างที่น้องเล็กบอกก็คือมันมีพื้นที่ที่เป็นที่สูงอยู่
ครับ ใช่
ทำสวนได้เลยนะคะ จะแบ่งเป็นสัดส่วน
ก็ถ้าดูภาพมุมสูงจะเห็นว่าบ้านอยู่ตรงไหนสระอยู่ตรงไหนแล้วก็พื้นที่ ว่างเปล่าที่ว่าทำสวนทำอะไรเงี้ยอยู่หลังบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปด้านหลังทางนี้มุมนี้ไหมหรือจะไปทางบ้านป้าดีกว่า ทางนี้อาจจะรกนิดนึงเพราะว่าคุณป้าอยู่ คนเดียวก็ไม่อาจจะไม่ได้
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่มะม่วงเนี่ยคือให้ผลผลิตเยอะนะคะ
ข้างหลังก็จะมีห้องน้ำด้วยไหมพี่อ้อย
ใช่ใช่แต่อาจจะต้องมาทำใหม่เองนะคะ เดินไปงู้นเลยไหมล่ะน้องเล็กเผื่อไปดูพื้นที่นาด้านหลังนะคะ
แต่ห้องน้ำไม่มีหลังคาแล้วนะ
ใช่เพราะว่า
แต่มีในตัวบ้านมี
มีในตัวบ้านอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้งาน
และ ข้างนอกก็ไม่มีหลังคา
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่
หลังบ้านจะมีไผ่มีมะม่วงส่วนมากจะเป็นผลไม้มะม่วงนะอย่างอื่นก็มีต้นสองต้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ดิน เนี่ยครับ
เนี่ยพื้นที่จะเยอะจะว่างเยอะเนาะ
เนี่ยทำสวนได้เลยแล้วก็สระอยู่ตรงนั้นสบาย อันนี้จะเป็นที่นาด้านหลัง3 ไร่นะครับ
อ่ะ แนวของเราก็คือ แนวคันนานี้เลยนะคะน้องเล็ก
ใช่
จะไปจนถึงถนนคันเหมืองที่เราระบุ
ก็จะมีปากหลัก
เป็นระยะเลย
เป็นระยะระยะมาเลยนะ ปากหลักเป็นระยะ
ตอนนี้เราไม่ได้ทำนาเพราะว่าทางเจ้าของต้องการเปลี่ยนมือเนาะก็เลยไม่ได้ให้ใครเช่า
ครับ
เพราะว่าถ้ามาเผื่อทางลูกค้าแบบเหมือนอยากจะทำนาเองหรืออยากทำสวนทำอะไรเองก็
ครับ
ทางเจ้าของก็เลยไม่ได้ให้มีการเช่าทำนานะคะ
ส่วนด้านหลังมีแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวไปด้านหน้ากันต่อเลยครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็พื้นที่การใช้สอยที่จอดรถทุกอย่างก็มี
ครับ มีให้หมดแล้ว
ใช่ไฟฟ้าประปาทุกอย่างมีสายอินเทอร์เน็ตมีนะคะแล้วก็จะอยู่ห่างจากตลาดหนองฉางอยู่ที่ประมาณ
ใช่
4 กิโล
ครับ
ค่ะประมาณนี้
เข้าได้สองทางนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกก็คือถ้ามาทางหนองฉางลานสักจะอยู่ที่1 กิโลแต่ถ้าออกไปทางนี้ด้านทิศใต้
ครับ ออกมาทางนี้ ที่เราเข้ามานะครับเลี้ยวซ้ายเลยมันจะไปเส้นหนองฉางบ้านไร่นะครับ
ใช่ หนองฉางบ้านไร่ ก็จะเป็นถนนคันคลองแบบนี้จะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเพียง1 กิโลเมตรเหมือนกัน
ใช่
ระยะทางใกล้เคียงกันก็คือไปตัวตลาดโลตัสหนองฉางก็อยู่ที่4
ครับ
กิโลเข้าตลาดประมาณนี้
ครับ ครับ
ไม่ไกลนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0967466649 หรือทัก ID Line เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0967466649 โทรสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
ก่อนเข้ามาดูแปลงที่ดินเนาะ
ครับผม
ยินดีพาชมแปลงที่ดินนะคะ
ครับ
ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยฝากกดถูกใจกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีที่ดินสวยๆราคาดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกนะคะ วันนี้อ้อยกับน้องเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ